สวัสดีครับวันนี้ผมกอล์ฟเพชรยนต์นะครับจะนำเสนอรถอีกหนึ่งคันนะฮะ นี่เลยนะฮะวันนี้นะฮะ อยู่กับเจ้า TOYOTA VIOS 1.5e คันนี้ปี 2014 นะครับขอบอกเลยนะฮะสีนี้นานๆจะเข้ามาทีนะครับขอบอกเลยว่าสีนี่สวยงามมากนะฮะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับกับ 1.5e คันนี้นะฮะเป็นไงครับด้านหน้าด้านข้างแล้วนะฮะ เหลี่ยมของรถยังอยู่ครบทุกมุมทุกบานทุกประตูนะฮะตรงนี้นะฮะ ดูสีก่อนครับสีเป็นไงครับเงาวับเลยนะฮะสีคันนี้นะ นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนครับ สีเนี่ยคันนี้นะฮะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลนะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะฮะกระจังหน้านะครับตรงนี้นะฮะเป็นโครเมียมตัดกลางนะฮะเป็นโครเมียมตัดกลางนะครับในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะฮะ จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำครับเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะฮะ ล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ15จากโรงงานนะครับจับคู่กับยางแม็กซีดนะฮะจับคู่กับยางแม็กซีดในส่วนของกระจกนะครับตรงนี้นะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนเสา B เสา C ตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะ ซึ่งจะตัดกับตัวรถมากนะครับเสา B เสา C ตรงนี้นะฮะในส่วนของสเกิร์ตชายด้านล่างนะฮะตรงนี้ฮะคันนี้จะมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะฮะเห็นไหมครับสเกิร์ตด้านข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ มาดูด้านท้ายกันก่อนครับ ด้านท้ายนะฮะสเกิร์ตสวยมากครับคันนี้นะครับมีสเกิร์ตมาให้สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ครบนะครับ โอเคไฟเนี่ยเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับ ในส่วนของภายในนะครับจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะครับตกแต่งเป็นโทนสีดำนะฮะ มาคู่กับเบาะผ้านะครับเบาะยังไม่ล้มนะครับเบาะยังไม่ล้มนะครับคันนี้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านครับ จับคู่กับเกียร์ออโต้นะฮะจับคู่เกียร์ออโต้เลยตรงนี้นะฮะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะครับวิทยุซีดีเดิมๆจากโรงงานครับคันนี้นะมีช่องเสียบ USB สายAUX ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับคอนโซลจะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะฮะภายในนี่เน้นเป็นโทนดำนะครับภายในนี่เน้นเป็นโทนดำนะ ในส่วนของเรือนไมล์มาตรวัดต่างๆเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนดูรถสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับพวงมาลัย3ก้านนะมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะฮะตรงนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องเบนซิน4สูบ 1,500 ซีซีนะฮะตรงนี้นะฮะ VVTi นะครับตรงนี้ยังเป็น 1NZ อยู่นะครับยังเป็น 1NZ อยู่รหัสของเครื่องนะครับตรงนี้นะฮะมาดูในส่วนของคานหน้าครับคานหน้าเป็นคานหน้าเดิมๆนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเป็นแก้มเดิมหมดนะเป็นแก้มเดิมหมดนะครับตรงนี้นะฮะไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะฮะนะฮะในส่วนของฝากระโปรงนะครับเม็ดอาร์คสติกเกอร์อะไรอยู่ครบน็อตยังไม่ขยับนะฮะน็อตยังไม่ขยับโอ้ห้องเครื่องคันนี้ถือว่าสวยสดงดงามมากเลยนะครับคันนี้นะรอยมาร์กต่างๆอยู่ครบนะฮะเครื่องแห้งครับเครื่องแห้งนะตรงนี้ใครที่ชอบ 1NZ นะครับใครที่ชอบยัง ยังชื่นชอบในระบบของ1NZ คันนี้นะฮะตรงนี้นะฮะยังมีอยู่นะครับที่เพชรยนต์เรายังมีขายอยู่นะครับ ตรงนี้นะห้องเครื่องสวยสดงดงามมากเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ นะ นะครับในส่วนของ TOYOTA VIOS นะครับ 1.5 E ปี 2014 นะครับคันนี้นะ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ แสนง่ายดายมากเลยนะครับ นะฮะคันนี้นะฮะ ใช้เงินออกรถแค่ 9 บาท ใช้เงินออกรถแค่ 9 บาทนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะใช้เงินออกรถแค่ 9 บาทเท่านั้นเองนะครับส่งอยู่แค่ประมาณเดือนละ 7,000 บาท ส่งอยู่แค่ประมาณเดือนละ 7,000 บาทนะฮะถ้าอยากซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ ลูกค้ามีเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ มีเครดิตต่างๆนะสามารถออกคนเดียวได้นะครับ โดยที่ไม่ยุ่งยากเอกสารง่ายๆนะฮะหรือว่าใครสนใจนะครับ สามารถโทรหาก๊อฟได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับ 0629166017 นะฮะท่านก็สามารถครอบครองเจ้า VIOS 1.5e ปี 2014 คันนี้ได้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ